Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมว้าวก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผมวันนี้ก็มีตัวใหม่ๆออกมาด้วยนะผมนั่นก็คือตัวนี้ซึ่งหายากหาเย็นเหลือเกิน <laughs> ผมเล่นมาเกือบ2 เดือนเพิ่งจะเจอมันนะผมสโคซูคัสนะปกติที่ผมได้ DNA จากมันเนี่ยผมได้จากกระป๋องนะครับผม ก็เป็นตัวที่นานๆมึงอาจจะออกมาสักทีหนึ่งทั้งๆที่เป็นตัว common นะผมแต่ว่าก็สามารถเอาไปทำไฮบริดสุดแกร่งได้นะผมเรียกว่าสุดจัดเลยจริงๆสำหรับตัวนี้นะวันนี้ผมก็เข้ามาแล้วนะขอยิงมันก่อน <laughs> พูดไปพูดมายิงแทบไม่โดนเลยทีเดียวบ้าที่สุดเลยทีเดียวโอเคอันนั้นสุดท้ายได้171นะผมโชคดีมาก <laughs> ได้171นะส่วนกิจกรรมที่เสาเขียวนะผมสำหรับตัว rare นะผมระดับ rare ที่ออกที่เสาเขียวให้เราจับได้25ตัวนั้นก็หมดกิจกรรมไปแล้วนะผมตอนนี้ก็ที่เสาเขียวก็อย่าลืมไปจับกันนะสำหรับตัวโอเมก้านะผมมีให้เลือก3แบบ3สไตล์เลยนะอันนี้ก็คาราโตซอรัส gen 2นะผมจับไปแล้ว6ตัวนะผมก็มีตัวไหนอีกก็จำไม่ได้ละ <laughs> จำไม่ได้แล้วอ่ะมันมี3แบบนะผมแล้วก็มีไอ้นี่นะผมอะไรอ่ะชื่อวีไทสไปนัทป่ะน่าจะใช่นะผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไปหาจับกันเอาเองก็แล้วกันผมจำไม่ได้อ่ะ <laughs> เห็นแค่2ตัวแวบๆเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะมาไหนๆก็เข้ามาแล้วนะผมตอนนี้ก็มีบอสนะ สำหรับเจ้าแมงป่องนะชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ชื่ออะไรอ่ะอาคาเนตอ่ะแอคคาเนตอ่ะน่าจะใช่นะผมแล้วก็ซินโนเซราทอปนะผมแล้วก็ มีบอสนกด้วยมีบอสนกด้วยไปไหนละนี่นะผมนั่นเป็นบิดเขียวสังหารนะผมโพลูเล็กซ์นะผมบอสเลเวล24เลยทีเดียว <laughs> ผมต้องเลเวล16ก่อนถึงจะสามารถ เข้าไปตีบิดเขียวได้นะผมตอนนี้ก็มีจระเข้มากมายนะอย่าลืมไปจับกันนะผมมาไหนๆก็เข้ามาแล้วนะต้องแนะนำไดโนเสาร์สักหนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับผมไดโนเสาร์ตัวที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็ถึงคิวเจ้าตัวนี้แล้วนะผม <laughs> หวานใจของสาย raptor ของใครหลายๆคน Utah raptor นะผมนะแน่แง่ <laughs> ร้องหน่อยร้องหน่อย ตอนนี้ผมก็มีเลเวล10นะมีเลือดอยู่ 1,030 นะผมพลังโจมตี641มากกว่าครึ่งอีกพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วของมัน128นะผมก็ที่มีเลเวล10นี่เพราะว่าเงินน้อยจะจัดก็เลยยังไม่ได้อัปเดตนะผม <laughs> ยังไม่ได้อัปเกรดตัวเลยโอ้โหความสามารถมันไม่ต้องพูดถึงนะสำหรับเจ้าตัวนี้ ก็ไปดูค่า skill ของมันหน่อยก็แล้วกัน skill ก็เป็น skill เรียบง่ายนะส่วนมากแล้วตัวที่ มันมากับเกมในตั้งแต่เวอร์ชันแรกมาเลยนะมันก็จะมี skill ที่แบบว่าไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะผมก็ใช้งานได้ง่ายนะ skill แรกก็คือโจมตี641นะผมตรงๆเลย skill ที่2ก็คือ 1,282 นะผมการโจมตีแล้วก็ลด damage ฝั่งตรงข้าม 50% นะเป็นเวลา2 turn นะผมแล้วก็skill 2เป็น skill ไม้ตายนะ skill ที่ 3 นี่ก็คือล้างสถานะนะผมแล้วก็ลด damage ของฝั่งตรงข้าม 50% นะผมแล้วก็ลด critical 100% นะผมแล้วก็ ลดทั้ง critical damage ของฝั่งตรงข้ามที่เพิ่มขึ้นนะผมโจมตี 961 นะผมแล้วก็เราจะเจอมันได้ใน map 24 ชั่วโมงเลยนะแล้วก็ Battle Arena 6 Lockwood นะผมไม่ใช่ Lockwood Lockdown and Up <laughs> ไม่ใช่ Lockwood Lockdown and Up นะผมนะตัวมันเองก็สามารถเอาไปทำไฮบริดได้2สายเลยนะผมเรียกว่าสายดุดัน ไม่เกรงใจใครสไปโนทา raptor นะผมโอ้ยเอาไป breed กับสไปโนซอรัส gen 2นะผมแล้วแถมยังไม่พอมันจะเอาไป breed ได้อีกนะผมเป็นสไปโนทาซูแคทนะผมโดยการเอาไป breed กับพี่คาโปซูแคนนะผมนั่นโคตรเท่เลยทีเดียวเป็นบิดแดงสังหารนะผมโคตรสุดจัดอ่ะแล้วก็ อีกสายหนึ่งนะผม Utah ซิโน raptor นะผมนั่นก็เราจะเอาตัวมันเนี่ยแหละไป breed นะผม ก็ตัวมันในเลเวล 15 นะผมไปบวกกับซิโนเซราท็อปเลเวล 15 นะผมนั่นก็จะได้เป็นเจ้าตัวนี้นะ Utah ซิโน raptor นะผมแถมยังไม่พอมันยังเอาไป breed ได้อีกเป็นบิดเขียวสังหารนะผม utah ไรเน็กนะผมก็โอ้โหโคตรสุดจัดเลยจริงๆ <laughs> เอาไป breed กับเจ้าตัวนี้นะผมดาโคเล็กนะ gen แรกนะผมโอ้โห เรียกว่าหลายสายเลยทีเดียวสาย2นี่โหดมากๆวันนี้ก็เข้ามาแล้วนะก็จะมาดูการต่อสู้ของมันแล้วกันว่าจะสามารถต่อสู้ได้ดูเดือดเลือดพล่านแค่ไหนนะก็มีความเด่นตรงความเร็วนะผมแล้วก็พลังโจมตีนะผมมาดูซิว่าวันนี้มันจะ สู้ได้ดีแค่ไหนนะผมผมก็จะเอาเป็นกระป๋องเริ่มต้นก่อนกันแล้วกันนะผมเพราะว่าเลเวลมันไม่เยอะเท่าไหร่นะอันนี้ก็น่าจะ fierce น่าจะไหวอยู่นะโอ้โหไปเจอพวกหนาๆทั้งนั้น <laughs> ทำไมกูเจอแต่พวกหนาๆทั้งนั้นเลยโอ้โหจุดบอดจริงๆเลยนะสำหรับเรานะผม เราก็จะเอาตัวแบบว่าใกล้ๆเคียงมันไปนั่นแหละไม่ต้องเอาไปแบบว่า โหดสัตว์รัสเซียมากก็ได้นะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเลเวล5นะผมแล้วก็เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ <laughs> เรียกว่าเอาใกล้ๆเคียงกันไปเลยทีเดียวแล้วก็เอาตัวมันไปนะผมเลเวล10ไปลุยกันดีกว่านะผมมาแล้วนะครับผมที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งอีกแล้วนะครับผมแห่งเดียวกันนั่นแหละที่เราตี <laughs> ว่าพูดง่ายๆว่าวนไปรอบเมืองก็กลับมาตรงเดิมอยู่ดีเอาตัวนี้ไปลงไปตัวหนึ่งนะผมโอเค <laughs> ไรโทเน็กนะผมไม่ได้ใช้นานแล้วเจอกับกิก้าไมอานะผม ไมอาไกอาสร้างโลกกันโอเคเราไวไงเราไว <laughs> เราไวฝ่าสร้างโล่ทันที มันก็สร้างโล่เหมือนกันโอเคลด speed เรานะผม ไม่ต้องลดก็ได้ปกติมึงก็เร็วกว่ากูอยู่แล้วตัวนี้มีท่าเคาน์เตอร์นะผมเลือดก็ดูดีเลยทีเดียว <laughs> เปลี่ยนตัวมงมึนเราอย่างเงี้ยมงไหมมงนะผมเอ้ยมึนไหมโอ้โหโดนล็อกนะผมไม่มึนนะผมกัด โหดมากสำหรับไรโทเน็กกัด2เทเนี่ยเพราะว่ามีเคาน์เตอร์นะผมแล้วก็สร้างโล่สร้างโล่ <laughs> ไม่สนเราสร้างโล่อย่างเดียวไม่สนใจใดๆทั้งนั้นโล่ยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆนะผมโอเคโดนลด speed นะมันจะฟิตแล้วนะผมเอ้ยไม่ฟิต <laughs> โล่ฉันหนาจะจัดแค่ท่าเคาน์เตอร์แกก็ตายแล้วมั้งมา งับอีกอุ้ยโดนลด damage อุ้ยแย่แน่เอ้ยเจ็บจุก นี่แน่งับสวนก็เคาน์เตอร์ก่อนนะผมแล้วก็ตามด้วยท่าจริงนี่นะ <laughs> มาดูกันว่าใครจะเจ๋วแน่กว่ากันอ่ะเราลองใช้ท่าธรรมดาเพราะว่าโล่เราอยู่2 turn นะผมเอ้ยมึนนี่ก่อนนึกว่าจะไม่มึนปะโถเอ้ยทีแรกมันไม่มึนนะผมเพราะว่ามันมีโอกาสติดมึนกับไม่มึนอยู่ไม่ได้ว่ะต้องวางอาณาเขตใหม่ <laughs> ต้องวางอาณาเขตใหม่มาเลย โดนอีกแล้วอ่ะเรา มันโอ้มันใช้ท่ามงมึนไปแล้วผมเริ่มนี่นะเจอเคาน์เตอร์สวนเข้าไปนะผม แล้วก็เราคงยังไม่ตายนะ300ผมคิดเอาไว้โดนลด speed จัดๆเลย <laughs> โอเคเอ้ยโดนเคาน์เตอร์กูแน่นี่แน่งับเข้าให้แล้วก็งับสวนอีกทีตายซะอย่าอยู่เลย นี่นะเอาแด้ ลงไปนอนกองแล้วกลับมาใหม่นะผม <laughs> เมื่อมันถูกเปลี่ยนเข้ามามันจะลดความเร็วเรานะ200นี่เราไม่น่าจะเอาอยู่แล้วนะผมดูอาการนะผม เปลี่ยนตัว โอเค <laughs> ออกมาแล้ว <laughs> ต้องเจอมาเจงกาของฉันซะมั่งมาเลยตะโกนใส่มันมาเจงกานี่ความโกรธมันต้องมีหุยล็อกตัวอีกอะตายแล้วอย่างนี้เรากัดมันตายแน่ ลืมไปพระเอกไม่ได้ใช้ไงโอ้มีท่าเคาน์เตอร์ด้วยชิบหายจะ <laughs> ที่ผมเอามามีท่าเคาน์เตอร์ทุกตัวเลยกัดกระดูกแตกก่อนนะผม เรียกว่าทลายเกาะมันมีท่าฮิวด้วยโอ้โห ให้มันได้อย่างงี้ดิ งับก็ให้มันไส้สุดๆนี่500 <laughs> กระดูกแตกไปแล้ว หายล็อกยัง อ้าวมึงกัดกูเคาน์เตอร์มึงอีก <laughs> ไม่เคาน์เตอร์ยังออกไม่ได้อีกอะสร้างโล่ก่อนอย่าเพิ่งตายแล้วกันทุกคน <laughs> หวังว่ามันจะไม่ตายนะเอ้ยถ้ามันฟาดเราตายไปเลยดีกว่าอุ้ยมันตายแน่เลยเพราะเราเคาน์เตอร์แล้วก็ตะโกนอีกทีนึงเจ็บจุกไหม จ้อยเกือบตายนะผมโอเคแต่ยังไม่ตายนะทีนี้ครบแล้วทีนี้เอาเฮ้ยมึงเอ๋ยกัดเราตายโชคดีไป <laughs> ไม่งั้นนะเดี๋ยวเราเคาน์เตอร์มันตายนะผมโอเคออกมาแล้วนะโอเค <laughs> เจอไม้ตายเพียวๆของฉันหน่อยเป็นไงโลกก็อะไรไม่สนนี่นะ641โหดมากสำหรับ utahraptor นะผมนะเจ้าจำสดๆออกมาปิดบัญชีโดยแท้แทนก็ได้แล้วนะผมเป็นกระป๋องนาฬิกาทรายนะซึ่งทรายหล่นลงมาเป็น DNA นะสวยจำสุดๆ <laughs> ถามว่าผมมีเงิน 30,000 ทำไมผมไม่อัปเกรดไดโนเสาร์นะผมติดต้องอัปเกรด T-Rex อยู่นะผมป้ายเล็ก4นะผมก็ ไม่ได้ว่ะ <laughs> มาไอ้กระป๋องนี้3เลยนะกระป๋องเนี้ย กระป๋องนี้1ดูโอ้โห 11 ถึง 15 ไม่น่าไหวนะผม อันนี้น่าจะได้อยู่นะผมอ่ะกระป๋องนี้กันดีฝ่าเล่นอีกสักทีหนึ่งดีฝ่านะผม เจอตัวอย่างงี้เลยจะได้บวกกันให้แหลกไปเลย เลเวล7ใช่ไหมเราก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม แล้วก็ เราจะขี้โกงไปไหม มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้ความขี้โกงเราต้องมี <laughs> เอาตัวนี้เอาตัวนี้แล้วก็เอาพระเอกของเรานะผมมา ลุยกันดีกว่า <laughs> กลับมาอีกแล้วที่สวนสาธารณะอีกแล้วนะผมโอเค <laughs> เราจะเอาตัวฟอร์มไวสูงลงไปนะผมนี่ไวมากๆตัวนี้ <laughs> มาเจอจระเข้ชิบหายแล้วเราเปลี่ยนตัวไม่ได้นะผมแต่ว่าเราก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนตัวอยู่แล้วลด damage มันก่อนไม่ได้เลยจริงๆนี่ <laughs> ตะโกนก็ให้ damage ไม่มีแล้วสินะโอ้กัดล็อกตัว มึงก็ล็อกกูอยู่แล้วเปล่า เอ้ยโดนล็อกตัวนะผมโอเคแล้วก็เพิ่ม damage ก่อนเราต้องเพิ่ม damage ของเราให้มันสุดติ่งไปเลยนะผมโอเคลด damage มันลงไปอีกแล้วก็เพิ่ม damage เพิ่ม speed ของเรา โดนกัดกระดูกแตก ตายแล้วผมกะทีเดียวเอามันไปเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็จัดการมัน ตบก็ให้มันซะไม่ไปนะผมโอ้โห1,200ไม่ไปโดนมันงับคืนตาย800โอ้ยมันได้อย่างงี้ดิมันโหดเหมือนกันนะเนี่ย เอาตัวนี้ลงไปนะผมโอเค <laughs> มาเลย เราต้องกัดเลือดออกไหมไม่จำเป็นนะมั้ง nerf ไหม nerf มันก็ตายนะแต่ว่าเราจะไม่ nerf นะผมอันนี้ดีฝ่าสวยฝ่า <laughs> ท่านี้ดีฝ่าสวยฝ่าเพราะเราเร็วฝ่ายังไงแล้วโอเคเรียบร้อยมา <laughs> ฉันก็คือตัวแกที่วิวัฒนาการไปแล้วใช่ป่ะอาจจะใช่ก็ได้นะผม เราต้อง nerf มันไหมผมว่า nerf มันดีกว่า nerf มันก่อนนี่แน่ <laughs> ตายนี่แน่800ฝ่าเลยทีเดียวโหดมากอุ้ยโดนตีเลือดออก ชิปจัดจัดเลือดออกโดนล็อกตัวไหมเนี่ยไม่โดนล็อกนะผมแต่จุกเจ็บจัดจัดเปลี่ยนตัวออกมา utahraptor เอ้ย skill มันทำงาน เอ้ยมันไม่เราเปลี่ยนตัวออกด้วย <laughs> แล้วอย่างนี้เราจะไป ตาย เรียบร้อยนะผมอ่ะทีนี้ดูดีแล้วมา <laughs> ต้องยอมตายไม่ยอมตายพระเอกไม่ได้ออกนะผม ไม้สิต้องไม้ตายแล้วอาการนี้ไม่ไม้ตายไม่ได้อย่าอยู่เลย ง่ำเรียบร้อยนะผมสุดจัดจริงๆสำหรับ utahraptor นะผมเรียกว่า damage pure ๆเลยทีเดียว <laughs> กระจาย ก็ได้อีก100นะครับผมเป็นอะไรที่สวยโลนจัดๆเลยทีเดียวอ่ะอีกสักทีหนึ่งดีฝ่านะครับผมเพื่อความเมามันไงเรื่องมันมีแค่นี้แหละ <laughs> มาจัดกันไปมาเลยผมเล่นเยอะเกินไปไงทีนี้จะไม่เล่นแล้วนะผมเรียกว่าจะต้องเอาจริงแล้ว <laughs> มา แน่นอนเอาตัวนี้ลงไปก่อนนะผมทีนี้เราจะไม่เล่นแล้วนะเราจะเอาจริงแล้วนะผมโอ้โหใหญ่มากอามัดก้าซอรัส ลด damage มันไหมลด damage มันก่อนนะผมโอเค <laughs> นี่แน่ลด damage มันเข้าไปดูซิมันโดนลดไหมโดนลดนะผมอุ้ยมันลดความเร็วเรา ถ้าไม่ตายเลยเหรอ200เอาแด้ อุ้ยความเร็วมัน <laughs> ความเร็วไปอยู่ฝั่งมันแล้วอ่ะตายแล้ว เราจะใช้ท่าธรรมดาก่อนไม่ได้ไม่ยอมแพ้ชิบหายแล้วมันใช้ท่านี้2ทีเลยทีเดียวอู้เจ็บจุก <laughs> เจ็บจุกมากๆนี่แน่ลด damage มันนะผมลด critical ลดให้หมดแล้วก็กัดไปทีหนึ่ง800 <laughs> ทีนี้มึงตายแน่ จะใช้อุ้ยมันฟื้นสถานะได้ด้วยโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ยกระดูกแตกไปแล้วนะผมแต่มึงตายนี่900ไม่ตายอีกโอ้โหจุกเจ็บจริงๆลด damage มันยังไง skill เราออกก่อนนะผมนี่ <laughs> ถึงจะกระดูกแตกแต่เราชิบหายแล้วตรงกระดูกแตกนี่แหละเราจะตายเพราะกระดูกแตกแน่ๆดูอาการเอ้ยไม่ตายเหลือ11รอดมาได้ยังไง เราเปลี่ยนตัวได้ใช่ไหมเรา เปลี่ยนตัวนี้เข้าไปโอเค <laughs> ต้องเรียกเปลี่ยนให้ถูกตัว แล้วเดี๋ยวมันจะสวยเอง ฉันเชื่อว่าอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะสวยเองนี่แน่ขอตะโกนความโกรธมันต้องเมนี่ damage เพิ่มนะผมล็อกตัวเองอีกล็อกทำไมวะ <laughs> จะล็อกตัวเองทำไมวะเนี่ย ความเร็วลดแน่ๆนั่นไงเคาน์เตอร์นะผมตาย755โอ้โหเคาน์เตอร์แรงมากไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นเคาน์เตอร์ความโกรธนะผมเรียกว่า critical เพิ่มจัดๆเราจะกัดแบบเรียกว่าบวก critical เพิ่มขึ้นไปอีก ผมไม่ได้กัดทะลุโล่ลืมไป <laughs> แต่ไม่กลัวความโกรธเรามันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆหมดไปแล้วความโกรธ <laughs> ลดเกราะไปแล้วนะผมแล้วก็กระซวกก็ให้ ไม่นะลด armor นะผมแต่ไม่ได้ลด shield ข้างนอกนะ shield ยังเท่าเดิมนะผมมันเลยโดนแค่ครึ่งเดียวชิบหายแล้วเราจะตายนะผม เราต้องกัด มันก่อนด้วยถ้าเราโดนนี่เราแย่นะ ต้องเปิดโล่ก่อนวะ ผมว่าต้องเปิด armor ก่อนไม่ได้วะ อาการนี้ชิบหายแล้วโอ้ยมันหิวเลือดโอเค <laughs> แต่ว่าอ้าวอุ้ยมันล้าง armor มันไปแล้ววะชิบหายแล้วเราอุตส่าห์ลดเอาไว้นะผมล้างไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราสร้างเกราะสร้างโล่ก่อนนะผมโอเคเพิ่ม armor ตัวเองนะผมแล้วก็ ซัดมันให้กระดูกแตกก่อน มันเริ่มก่อนนะอุ้ยสร้างโล่ ตะโกนโอ้ยไม่ตะโกนนะผมฟาดหางใส่เราเนี่ยเราแข็งเหมือนกัน เออ300 <laughs> เป็นไงล่ะ armor แกลดลงแล้วสินะ เป็นไงกระดูกแตกทีเนี้ยตายแน่อุ้ย มันก็มี ไอ้นี่เหมือนกันมีเคาน์เตอร์เหมือนกันโหดจัดๆตายทีเนี้ยอย่าอยู่เลย เรามีโล่ไม่กลัวเอาแด้ นี่นะโอ้ย critical เดียวตายเลย <laughs> เรียกว่าถ้าเคาน์เตอร์กัดตายเลยอ้าว ไปงับลมทำไมอ่ะ <laughs> มึงไปงับลมทำไมอ่ะปะโถเอ้ยมันตายไปแล้ว เราต้อง โดนมงทีเดียวเราตายไหมเรามีสิทธิ์ตายนะมีเป็นพันเลยวะ ไม่เป็นไรสร้างโล่เกาะก่อนเดี๋ยวเผื่อจะรอด <laughs> สร้างโล่เกาะก่อนเดี๋ยวเผื่อจะรอด มันมีสิทธิ์รอดได้นะผมเพราะว่า armor ในตัวเราเพิ่มนะผมนั่นรอดจริงๆด้วย <laughs> นี่แน่งับคืน500นะผม นั่นลด armor ไปแล้วนะผม พาโลโลปัสมีท่าอะไรมั่งมีท่าฮิวนะผมฮิวเฮลอะไรไม่สนใดๆทั้งนั้นแกมีท่าโจมตีอยู่ท่าเดียวเสร็จเล่า เอ้ยมันมีฮิวไม้ตายปะ <laughs> ฮิวไม้ตายปะโอ้ยฮิวเฉยๆว่า400นะผมเสร็จเราดิอย่างเงี้ยลดให้หมด นี่นะลด damage ลด critical จัดการมัน utahraptor นี่นะ900ไม่ตายอุ้ยมันล้างสถานะได้ด้วยโอ้โห แต่ว่าเจ็บโจกตัวพอๆกันไม่กลัวอยู่แล้วมึงตาย อีกทีหนึ่งนี่นะ 1,282อะ <laughs> อะไรจะสุดจัดขนาดนี้ไม่มีอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะผมโจมตีมากกว่าเลือดตัวเองอ่ะ <laughs> ก็ได้อีกกระป๋องหนึ่งนะครับผมซึมโอ้ย138เจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> ได้จุดเตียงโกซอรัสด้วยอ่ะ ก็ผ่านไปด้วยดีนะสำหรับการรีวิวเจ้า utahraptor นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมี raptor สายโหดนะก็อย่าลืมนะไปหากันนะผมก็สามารถวิวัฒนาการได้ถึง2สายเลยทีเดียวนะอ่ะวันนี้ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ